ก็มีโอกาสคุยกับพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กนะคะ คือเขาก็ต่อให้ลูกอ่ะก็อายุประมาณนึงแล้ว ก็เข้าใจว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ห่วง คือซึ่งอาจารย์ก็เป็นก่อนหน้านั้นอาจารย์ก็เป็นลูกคนหนึ่งนึกออกใช่ไหม ตอนอาจารย์สี่สิบกว่า แล้ว คุณแม่คุณพ่อก็ยังห่วงนึกออกเนาะ ก็เออเป็นธรรมดาพูดอย่างนี้ละกันว่าเรียนเสร็จแล้วเออน้องจะไปเนี่ยมันปลอดภัยไหมมันหนึ่งสองมันมันหนึ่งสองสามสี่ไหม เราบอกว่าอาจารย์เข้าใจพูดอย่างนี้แล้วกันเนาะอาจารย์เข้าใจเพราะว่า อ่า ความเป็นห่วงเนี่ยมันไม่ได้ลดตามด้านอายุนึกออกเนาะความเป็นห่วงไม่ได้ลดตามด้านอายุ ซึ่งเราเราก็คุยกับทุกคนแล้วว่า ถ้าเกิดว่าเราจะสกรีนที่ที่แบบว่าเด็กเราไปหรืออะไรยังไงเราไปเนี่ย เราลงพื้นที่เองด้วยนะคะแล้วก็ น้องก็ต้องถูกต้องและปลอดภัยพูดอย่างนี้ดีกว่าถูกต้องและปลอดภัย ก็ก็เล่าให้ฟังแล้วกันเนาะแต่ก็อย่างเมื่อวานน่ะเอ่อก็มีโอกาสรับโทรศัพท์มาจาก ต่างประเทศเนาะ ก็เพื่อนของเพื่อนแนะนำมาหนึ่งสองสามสี่ คือเดี๋ยวนี้คืออย่างประเทศใหญ่ๆอ่ะเขาเรียกประเทศโลกที่หนึ่งเนาะ มันก็จะมีกฎเกณฑ์ของประเทศโลกที่หนึ่งมา ซึ่งกฎเกณฑ์ของประเทศโลกที่หนึ่งส่วนใหญ่ก็งานวิชาชีพก็ เขาก็จะปรับพร้อมกับเขาเรียกว่ามันก็จะเป็นเขาเรียกว่ามันกึ่งๆเหมือนกีดกันน่ะ เขาก็ไม่ได้กีดกันประเทศเราประเทศเดียวนึกออกใช่ไหมเวลาเขากีดกันเนี่ยเขากีดกันแบบเหมือนรวมทั้งหมดเลยว่า เขาก็อยากให้คนในพื้นที่เขาได้งานก่อนอยู่แล้ว ซึ่งเวลาเขากีดกันน่ะเขาก็จะกีดกันทางเขาเรียกว่ามันเป็น เหมือนพวกภาษีเอ่อยกระดับเงินได้ ก็คือมันก็ทำให้เจ้าของกิจการก็ค่อนข้างพูดตรงๆว่าค่อนข้างเหนื่อยอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าหนึ่งสองสามสี่เนาะนอกจากหลักการปกติที่ ที่เด็กคนหนึ่งจะทำได้เอาพูดอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าเวลาไปประเทศใหญ่ๆเนี่ย หลักเกณฑ์ของเขา เขาก็ต้องเอาเกณฑ์ภาษาอังกฤษซึ่งบางทีแล้วเด็กที่วิชาชีพจ๋าๆภาษาอังกฤษก็เกณฑ์ไม่ค่อยดี แต่แต่แต่มันก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะคะอันนี้ก็เล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ คือเราเราเข้าใจหมดแหละเข้าใจประเทศเข้าใจ เราเข้าใจเด็กเนาะ เราเข้าใจพ่อแม่ เราเข้าใจ รัฐบาล ของประเทศนั้นประเทศนี้แล้วเราก็เข้าใจรัฐบาลเรา เนาะแล้วก็ แต่สุดท้ายอ่ะมันมันก็ต้องมานั่งดูว่าความต้องการของแต่ละคนน่ะมันมันมันกดลงมาแล้วมันมาเจอกันได้ตรงจุดไหน แล้วเวลาที่มันจะทำอะไรให้มันมันมัน win เขาเรียก win-win solution ทั้งสองฝ่ายอ่ะมันก็ต้องเด็กก็ต้องเขาเรียกว่ายังไงนะ มันก็ต้องดูบริบทเขาเขาแล้วมันมันเหมือนมัน fill มัน fill ตรงไหนได้มันก็ fill อะนะคะ ก็เราก็พยายามเนาะบางทีเราต้องเข้าใจว่าบางอย่างเนี่ย กฎเกณฑ์เนี่ยบอกว่าน้องเขาบอกว่า อาจารย์ของหนูเนี่ย อาจารย์ลืมหนูไปแล้วหรอบอกไม่ได้ลืมนะคะ <laughs> แต่บางทีกฎเกณฑ์ของบางประเทศเขาก็จะแบบยืดเวลาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพิจารณาไปก็คืออะไรที่เราแก้ไม่ได้ เราควบคุมไม่ได้ เราก็ไม่ต้องไปไปยุ่งกับมัน เราแค่แบบเหมือนไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ทำใจเป็นให้แบบเหมือนเป็นกลางเป็นกุศลอะไรที่มันเป็นของเรา มันก็จะเป็นของเราอะไรค่ะ ก็เล่าให้ฟังก่อนเนาะก็พยายาม ถ้าเกิดว่าตอนนี้น้องๆหลาย ๆ คนที่อยากจะไปอะไรยังไงก็ก็ฝึกตัวเองให้มีคุณสมบัติอย่างที่เขาต้องการ แล้วก็หา type ให้มันถูกต้องเนาะคือคือเราทำงานอะเราไม่ได้ทำแบบ พูดอะไรก็ได้ ไปยังไงก็ได้ นึกออกใช่ไหม คือพอมันพูดอะไรไปก็ได้ หรือว่ายังไงไปก็ได้เนี่ย เราเราไม่ได้ทำอะไรไปเรื่อยไปเตื้อยอะเราไม่สามารถที่จะแบบ promise กับใครแบบทุกอย่าง เราต้อง promise ในสิ่งที่แบบ เฮ้ย หลักการมันเป็นแบบนี้นะ มันเป็นแบบนี้นะ มันควรจะไปได้อย่างนี้นะ ถ้ามันมีทักษะตัวนี้มันไปอย่างนี้ได้นะ มันต้อง add on แบบนี้นะ ก็เราขอคนที่แบบคิดว่าอยากถ้าเข้ามาหากันก็คือหมายความว่า มีความรู้มีความต้องการที่แบบ จะอยู่ missing เดียวเออจะจะมี mission เดียวกันอะแล้วก็มานะคะ แต่ส่วนถ้าเกิดว่าถ้าถ้าแบบเหมือนจะลอยไปลอยมา แล้วก็คิดว่าแบบเราคว้าโอกาสได้อย่างเงี้ยมันมันไม่ได้ง่าย พูดอย่างนี้แล้วกัน แต่อาจจะแบบเขาอาจจะทำได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ type เราเนาะโอเค ขอบคุณมากค่ะ